ครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครับนานาสาระพันธ์ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับว่าตอนนี้นะครับว่าสถานการณ์นะครับมันก็ไม่นิ่งนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ผบ. นะครับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเขมรนะครับ ก็ได้สั่งนะครับ สั่งระดมพลนะครับ สะสมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะเข้าตีตอบโต้นะครับ ฝั่งไทยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าบานปลายแล้วนะครับ ก็นะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นกับว่าฝั่งไทยนะครับจะเอายังไง เห็นไหมครับว่าจะมี ตอนนี้นะครับก็จะมีพวกเขมรนะครับกำลังสะสม
អាកន្លែងដែលបញ្ហាកើតឡើងពីម្សិលនេះជាទីកន្លែងដែលឆ្នាំ2009ខ្ញុំទៅកន្លែងនោះហេតុអីបានជាទៅដីគេអញ្ចឹងបានខ្ញុំមិនអស់ចិត្តខ្ញុំមិនអស់ចិត្តហេតុអីបានទាហានរបស់យើងត្រូវស្លាប់នៅកន្លែងនោះឥឡូវទោះបីជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅក្រៅប្រទេសក៏ប៉ុន្តែសម័យ digital សម័យអនឡាញនាយករដ្ឋមន្ត្រី
นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วนะครับว่าฮุนเซนนะครับได้ออกมาตอบโต้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ กองทัพไทยนะครับเขานะครับ ฮุนเซนเนี่ยประกาศกร้าวนะครับ ประกาศกร้าวเลยนะครับว่าที่ไทยนะครับ ไทยบอกว่าเขมรได้รุกล้ำนะครับ เข้ามาอยู่ในเขตไทยนะครับ อะไรอย่างนี้ แล้วเขมรก็บอกว่านะครับ เขมรได้บอกว่า ในช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เขมรได้อยู่ในเขตแดนของตนเอง ก็คือว่าเขมรนะครับได้ขีดเส้นแดนนะครับ ตามอำเภอใจตนเองนะครับ ไม่ได้ยึดกฎยึดอะไรนะครับ ไม่ได้ยึดกฎ MOU แล้วฮุนเซนนะครับก็บอกว่า การที่เขมรนะครับได้เข้ามาขุดหลุมคูเลตนะครับ หลุมคูเลตก็คือเป็นร่องหลุมนะครับ รอบฐานนะครับ ที่เอาไว้นะครับ เวลาที่มีการต่อสู้ เวลามีการปะทะนะครับ ทหารก็จะลงไปอยู่ในหลุมนะครับ ก็จะยืนนะครับ ยืนใช้หลุมคูเลตนะครับ ในการกำบังตนเองนะครับ เห็นไหมครับว่าคำพูดของเขมรนี่นะครับ เขาบอกว่านะครับ วันที่บอกว่าการที่มาตั้งคูเลตนะครับ มาขุดหลุมคูเลตอยู่ในฝั่งไทยนะครับ เขมรไม่ได้ผิดนะครับ เขมรสามารถทำได้ไม่ได้ผิด เขมรบอกว่านะครับ ฮุนเซนบอกว่า เขมรนี่นะครับอยู่ในเขตแดนตนเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ฝั่งเขมรนะครับได้ขีดเส้นแดนนะครับ มันเลยมาที่ฝั่งไทย นะครับ แต่ไทยนี่ก็ยังแบบหน่อมแนมนะครับ ไทยก็หน่อมแนมนะครับ ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ มีการก้าวนะครับ การใช้คำพูดต่างๆนะครับ คือคำพูดที่ รุนแรงตอบโต้รัฐบาลไทย นะครับ เหมือนกับว่าที่ผ่านมานะครับ ฮุนเซนเนี่ยนะครับกับฮุนมาเน็ตพ่อลูกนี้นะครับ ก็มีการวางแผนนั่นแหละว่าครับว่าต้องการให้มันเกิดเหตุอะไรอย่างนี้ นะครับ พอมีมันเหตุขึ้นมา มีการต่อสู้เขมรล้มตายนะครับ ก็ได้ออกมาโจมตีนะครับ มันก็ถือว่าเป็นแผนส่วนหนึ่งของฮุนเซนกับ ฮุนมาเน็ตนะครับ
ការព្រំដែនខ្ញុំទៅ
ทีนี้ในเมื่อเขาขีดเส้นตามอำเภอใจไทยเราก็ยัง นะครับ ยังกลัวยิ่งนะครับ ภูมิธรรม รัฐมนตรีกลาโหมของไทย มีแต่บอกว่าถอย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 เขมรลุกล้ำนะครับ ขีดเส้นแดนนะครับ ขีดเส้นแดนนะครับ ไม่ได้ยึด ตามเขตของ MOU หรือเขตแดนเก่าที่มันเป็นมานะครับเขมรเนี่ยนะครับ มาขีดเส้นขึ้นใหม่ นะครับ ในช่วงระยะเวลา 10 ปีนี้ นะครับเขมรขีดเส้นมา ไทยก็มีแต่อย่างนี้นะครับ มีแต่บอกว่า กลัวการทะเลาะวิวาทนะครับ กลัวความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ
កងទ័ពនិងកង
รัฐมนตรีกลาโหมไทยนะครับ
អគ្គបញ្ជាការ
นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าพี่น้องทุกคนเห็นนะครับ ก็ผมก็ว่าน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือหมั่นไส้ หมั่นไส้ฝ่ายไทยตัวเอง นะครับทำไมอ่อนหัดมากนะครับ ในเมื่อเขมรก้าวนะครับ เขาไม่ได้กลัวความสัมพันธ์เลย เขาไม่ได้กลัวว่า เขาจะมีผลกระทบอะไรกับไทย
កងទ័ព
เขมรไม่ได้สนใจเลยคือเขมรเนี่ยพยายามคือ จะทำทุกอย่างนะครับ ที่จะได้เนี่ยจะได้อะไรไม่รู้บะนะครับ ได้ฐานเสียงของคนในประเทศตัวเองได้เขตแดนเพิ่มเติม เหมือนกับเขาวิหารที่เราเสียไปนะครับเขมรไม่ได้สนใจไทยเลยนะครับ แต่ทำไมรัฐบาลไทยจะต้องไปนึกถึงอะไรอย่างนี้ นะครับ แทนที่จะหวงแหน เขตแดนตนเองนะครับหวงแหนประเทศแผ่นดินเกิดตนเอง แต่กลับไปห่วงความรู้สึกของเขมร พี่น้องถูกไหม ผมพูดถูกไหมครับตรงนี้ หรือว่า รัฐบาลกำลัง คิดอะไรหรือเปล่า นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับเมื่อเขมร มากับเราไม่ดีอ่ะเราจะไปดีกับเขมรทำไม ถ้าเขมรนะครับว่ามีสถานะที่เปรียบเสมือนประเทศไทย แล้วประเทศไทยเปรียบเสมือนเขมรนะ คือถ้าเกิดเขมรเนี่ยนะครับ มีความได้เปรียบนะ ผมบอกเลยนะว่าเขมรนี่จะยำไทย เละกว่านี้นะครับ นี่ขนาด ด้อยกว่าไทยนะเขมรก็ยังเป็นอย่างนี้ ก็ยังกำเริบเสบสารอย่างนี้ นะครับ ถ้านะครับ ถ้าเป็นอีกหน่อยนะครับ ผมกลัวว่าไทยก็จะต้องเสียดินแดนนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะ แต่ดีที่ว่านะครับ ทหารแม่ทัพภาค 2 นะครับ มีความเป็นทหารนะครับ มีเลือดรักชาติ รักแผ่นดินนะครับ คำสั่งผู้บังคับบัญชาที่มันไม่ถูกต้อง ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ สามารถที่จะไม่ปฏิบัติตามได้ และก็ไม่มีความผิดนะครับ เพราะว่าอะไร ในเมื่อว่า ถูกไหมครับว่า ถ้าเกิดถอยตามที่คำสั่งรัฐมนตรีกลาโหม ขนาดไทยคัดค้านไทยเข้าไปอย่างนี้ เขมรก็ยังไม่สนใจนะครับ ยิ่งถ้าถอยออกมานะครับ ยิ่งถ้าทหารไทยถอยออกมา คิดดูว่าพี่น้องว่าเขมรมันจะรุกคืบเข้ามาขนาดไหน เห็นไหมฮะ นี่คือแม่ทัพภาคที่ 2 มองเห็นในจุดนี้ไงนะครับ ถ้าเกิดถอยตามที่รัฐมนตรีกลาโหมสั่งนะ เขมรจะรุกคืบนะครับ แม่ทัพภาค 2 ก็เลยไม่ทำตาม คือพยายามผลักดันนะครับ พยายามจะอยู่ในเขตแดนของตนเอง รักษาเขตแดนตัวเอง คือไม่ให้เขมรรุกล้ำเข้ามา นี่ครับ เพราะว่าเป็นความคิดที่การปฏิบัติที่สุดยอด ที่ถูกต้องมาก ไม่ต้องไปนึกถึงความรู้สึกเขมรนะ เขมรจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ เราต้องรักษาดินแดนของเราไว้ ถูกไหมครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ขอแค่นี้ครับพี่น้อง คิดเห็นยังไงนะครับ แสดงความคิดกันดูนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ